เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วันมหาสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2567 ณ เทวสถานปรางแขก ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สรงน้ำพระศรีอริยเมตไตร รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรี รับน้ำพระพุทธมนต์เสริมมงคลชีวิตช่วงปีใหม่ไทย จากพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี รับพรปีใหม่ไทย จากนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมรับของขวัญปีใหม่ไทย จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 เทศบาลเมืองลพบุรี ในวันที่ 13 เมษายน 2567 ณ เทวสถานปรางแขก ตั้งแต่เวลา 6:30 น.เป็นต้นไป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปองรับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เร่งดำเนินการปรับปรุงสวนลิงให้ได้มาตรฐานตามที่ทางกรมอุทยานแนะนำเพื่อเตรียมรับลิงที่ทำหมันแล้วให้มาพักที่สวนลิง คาดเริ่มดำเนินการได้ในต้นเดือนหน้านี้ค่ะ สำหรับบรรยากาศในการดำเนินการปรับปรุงสวนลิงที่ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้จัดเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ในการดำเนินการปรับปรุงสวนลิง เพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่ทางกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้แนะนำ เนื่องจากเป็นการเตรียมรับลิงที่ได้มีการจับมาทำหมันตรวจโรคแล้ว ปล่อยให้อยู่ในกรงที่ดำเนินการอยู่ โดยลิงจะต้องอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ โดยกรงมีความแข็งแรงไม่ให้ลิงหลุดออกไปรบกวนประชาชนสำหรับการเร่งดำเนินการในครั้งนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่ทหารจากศูนย์การทหารปืนใหญ่ เจ้าหน้าที่ของเรือนจำกลางลพบุรี ขณะที่การดำเนินการใกล้จะสามารถนำลิงเข้าไปอยู่ได้แล้ว ซึ่งคาดว่าต้นเดือนหน้าก็จะสามารถรองรับลิงบางส่วนเข้าไปอยู่ได้ค่ะ โดยได้มีการเทพื้นปูนบดอัดดินจัดอุปกรณ์ที่จะได้ให้ลิงห้อยโหน เสริมความแข็งแรงของกรง ทั้งหมดนี้เชื่อว่าจะเป็นการควบคุมประชากรลิงที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนลงได้ ซึ่งการดำเนินการจับลิงลพบุรีนั้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เร่งดำเนินการและจะทำให้ลิงอยู่กับคนได้อย่างมีความสุขค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินการปรับปรุงสวนลิงที่ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยได้นำเครื่องจักรเข้าไปดำเนินการในส่วนของระบบประปา การเสริมความแข็งแรงของกรง การเทพื้นปูน อุปกรณ์ที่จะให้ลิงห้อยโหน ตามที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้คำแนะนำไว้ค่ะ ซึ่งลิงต้องอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ ในส่วนของความแข็งแรงของกรงกำลังดำเนินการเสริมความแข็งแรง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าสถานที่แห่งนี้จะสามารถรองรับลิงที่ผ่านการทำหมันในกลุ่มแรก มาอยู่ที่ที่มีความแน่นหนาเพียงพอและสามารถอยู่ได้สุขสบาย สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่ได้ทุกข์ทรมานค่ะ
เอาเรื่องสวนลิงก่อนเนาะ คือตอนเนี้ยตอนเช้าผมก็ไปอยู่ทุกวันเลยฮะในการปรับปรุง เพราะว่าผมก็คุยกับท่านผู้ว่าคุยกับกรมอุทยานแล้ว แต่ตอนนี้กรมอุทยานเขาก็ไปนำเสนอหรือเสนอแนะในการแก้ไขสวนลิงให้แข็งแรงขึ้น เพื่อป้องกันลิงหลุดออกไป เพื่อไปขยายนิคมใหม่อะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำตามกรมอุทยานแล้วร้อยสลิงเทปูน แล้วตอนนี้ก็ได้ประสานกับทางรัฐบาลนะถ้าโดยท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็ได้รับหนังสือจากของผมไปแล้ว ในการสร้างกรงลิงเพิ่ม เพราะมันมีพื้นที่อยู่ บริเวณบ่อใหญ่เนี่ยประมาณ3ไร่ และอีกไร่หนึ่งอยู่ด้านบนเนี่ยมันเป็นกรงเก่าซึ่งจังหวัดเขาทำไว้เก่าแล้วเนี่ยมันเอาลิงไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอีก1ไร่ด้านบนก็ต้องทำด้วย ก็ประมาณงบประมาณและมีทั้งบ่อบำบัดน้ำด้วยประมาณ26ล้านกว่า ก็คือท่านนายกเศรษฐาก็จะใช้งบกลางส่วนของท่านนายกในช่วยเหลือ ก็รับปากเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าท่านรับปากแล้ว แล้วก็ดำเนินการจริงจังแล้วตอนนี้นะ ตอนนี้ผมก็มีทหาร มีเรือนจำมีของผมวันละ100กว่าคนทำมา10กว่าวันแล้วนะเร่งทำอยู่ ก็ไปเทปูนอยู่ไปร้อยสลิงอยู่ นะในบ่อใหญ่ก็เอารถ แทรกเตอร์รถอะไรเข้าไปเข็นอยู่ทำอยู่เพราะเพื่อเร่งเวลาขึ้นผมบอกตอนนี้10 กว่าวันแล้ว ผมกะไม่เกินอีก10 วันเนี่ยทุกอย่างจะเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน แต่ส่วนกรงข้างนอกข้างบนเนี่ยมันมีปัญหาว่าณเวลานี้เราทำงบมาไปหาท่านเศรษฐาเนี่ย ก็เราทำรวบรวมไปไม่ได้ทำแยกกรง เพราะฉะนั้นต้องรองบประมาณท่านมาแต่เรื่องเตรียมความพร้อมถ้างบประมาณมาก็จัดซื้อจัดจ้างทำได้เลยนะผมบอกแค่นี้ว่า ตอนนี้มันไปได้ดีแล้วนะแต่พอไปได้ดีเนี่ยอันนี้ผมขอพูดนิดนึงเนาะตะกี้ผมดูรายการนะก็เขาก็เอาคนไปชาวบ้านที่รับความเดือดร้อนก็ไปพูดกันอยากจะเอาลิงออกจากสงวนอะไรตะกี้นะผมดูตะกี้นะแต่ก็มีหมอมีอะไรต่างๆเข้าไปก็คนเดียวคัดค้านไม่เอาลิงออกจาก สัตว์สงวนบอกไม่ใช่ปัญหาเรื่องลิงอยู่สัตว์สงวนแล้วไม่ลิงสงวนแต่ผมว่าปัญหาจริงอะถ้าลิงยังอยู่เนี่ย เราดำเนินการไม่ได้แต่ถ้าลิงออกจากสัตว์สงวนเราดำเนินการได้ท้องถิ่นดำเนินการได้ แล้วก็ถามว่าเขาเห็นผมดูตะกี้เขาบอกว่าทางการขับเคลื่อนเนี่ยลิงไม่ออกจากสัตว์สงวนก็ขับเคลื่อนได้ผมขับเคลื่อนยังไงหรอในเมื่อลิงเป็นสัตว์สงวนขับเคลื่อนยังไง นะแล้วถามว่าลิงออกไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์สิครับเพราะเศรษฐกิจคุณดูอย่างตึกนอนนี่ตึกรามบ้านช่องตรงหน้าปางแขกปางสำยอดไปถึงสวนศูนย์การค้ามโนราไม่มีคนอยู่แล้วแล้วเป็นที่อยู่ของลิงไปหมดแล้วนี่ไงการที่ได้ประโยชน์อะไรถ้าลิงออกจากสัตว์สงวนก็เศรษฐกิจจะกลับมาไง คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่คุณไม่รู้หรอกคุณก็สักแต่พูดไปนะพูดไปเอาความจริงเอาคนที่รับความเดือดร้อนจริงตะกี้3คนที่พูดเขาได้รับความเดือดร้อนผมไม่สบายใจเลยนะว่าเอ๊ะทำไมจะต้องคุณคนเดียวต้องมาคัดค้านแม่เอาลิงจากสัตว์สงวนแม่ไอ้นู่นไอ้นี่นะแต่ตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณรัฐบาลขอบคุณกรมอุทยานนะเล็งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็มีหนังสือมาแล้วเขาก็เกามาแล้วโดยลิงไม่ออกจากสัตว์สงวนแต่ยกเว้นระเบียบให้จังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะเทศบาลเมืองลพบุรีนะในการบริหารจับขนขังได้นะแต่ไม่ให้เอาไปปล่อยอีกก็ขังแต่ก็มีข้อแม้อยู่นิดนึงก็แจ้งผมแจ้งกรมอุทยานไปแล้วว่าถ้าจับลิงเท่าไหร่ก็แล้วแต่อาจจะ1,000 ตัว 2,000 ตัวไปไว้ในสวนลิงผมในกรงลิงผมเรื่องอาหารเรื่องค่ายาเนี่ยตอนนี้เขาจะยกระเบียบมาให้แล้วเขาจะส่งหนังสือมาว่าให้ยกระเบียบตั้งงบประมาณได้อะไรได้ผมก็ถ้ายกระเบียบได้ปุ๊บผมจะตั้งงบประมาณขึ้นนะแต่มีข้อแม้ว่าลิงยังเป็นสัตว์สงวน ไม่ใช่ ยกเว้นได้ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นก็ผมก็พูดกับยาว่าถ้าผมเอามาแล้วสัก1,000 ตัวหรือ 2,000 ตัวเอาขึ้นมาไว้แล้วเรื่องอาหารเรื่องยาผมจัดการให้ แต่ถ้าลิงแข็งแรงแล้วกรมอุทยานต้องรับลิงไปไว้ส่วนตรงไหนก็แล้วแต่ ไปไว้ละแล้วผมจะได้เอาลิงที่เกเรชุดใหม่เข้าไปอยู่แค่2 รอบรับรองว่าลพบุรีเศรษฐกิจจะกลับมาดีขึ้น นะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรถึงจะไม่เอาออกจากสัตว์สงวนแต่เขายกระเบียบให้เป็นจังหวัดลพบุรีในการขนจับขนขังได้แค่นี้ถือว่าเป็นแสงสว่างของคนลพบุรีแล้วผมว่าแก้ไขปัญหาได้แล้วตอนนี้แต่อย่าไปคัดค้านกันว่า คนมาแย่งลิงอยู่ไอ้นวลไอ้นี่อย่าไปคัดค้านเลยครับ คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ความเดือดร้อนนะคุณบอกถ้าไม่เอาลิงออกไม่ให้ลิงอยู่ก็ขับเคลื่อนได้ขับเคลื่อนยังไงครับตึกไม่มีคนอยู่แล้ว หากินไม่ได้แล้วคุณจะพูดเอาเพื่ออะไรนะ ผมไม่รู้นะว่าจุดประสงค์เขาคืออะไร จุดประสงค์อาจจะเป็นเรื่องของมูลนิธิหรือไม่ผมไม่รู้แต่ว่าพูดเพื่ออะไรคนได้รับความเดือดร้อนเนี่ย คุณต้องช่วยเหลือประชาชนผมเป็นนายกเทศมนตรีผมเป็นนักการเมืองประชาชนได้รับความเดือดร้อนชัดเจนอย่างนี้กัดทุกวันนะไม่ใช่จัด 3-4 วันหนนะตอนนี้แทบจะทุกวันแต่เป็นข่าวมั่งไม่เป็นข่าวมั่งผมต้องไปจัดการเรื่องสวนลิงทุกวันไปอยู่ทุกวันจนหน้าดำหมดแล้วเนี่ยเร่งเพื่อจะแก้ไขช่วยพี่น้องประชาชนพอผมเห็นว่ากรมอุทยานมีหนังสือมาคร่าวๆแล้วว่าจะให้เราดำเนินการได้ได้แจ้งข่าวดีอันนี้ให้กับทางพี่น้องประชาชนรับทราบนะแล้วก็ขอขอบคุณกรมอุทยานซึ่งเล็งเห็นความตรงนี้แล้วก็เอากฎหมายเฉพาะกิจมาให้ตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณด้วยไอ้ส่วนที่คนที่ต่อต้านว่าไม่ให้เอาลิงออกจากสัตว์สงวน ลิงไม่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจลิงไม่เกี่ยวการขับเคลื่อนลิงไม่ใช่ปัญหาคุณอย่าไปทำเลยครับคนทั้งประเทศไทยเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหาที่เศรษฐกิจพัง ที่ทำอะไรที่ทำร้ายคนเกิดจากลิงนะครับและเรื่องจุดให้อาหารลิงอีกเหมือนกันบอกมี2จุดไม่ใช่ครับมี4จุด จุดแรกคือหลังมาลัยลาม่าจุดที่2ในศาลพระการจุดที่3ข้างรถไฟและจุดที่4เป็นจุดพิเศษซึ่งให้อาหารเม็ดเนี่ยก็คือข้างหน่วยสารวัตรสหนะหน่วยสหเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่ง4จุด แต่คุณก็จะมาพูดว่าไปให้เขาอาหารไม่พอลิงอย่างงู้นลิงอย่างนี้ผมถามว่าในเขตเทศบาลเนี่ย4ที่นี่ถือว่าได้4ที่ที่ให้อาหารได้ถือว่าโชคดีแล้วจะไปให้ตรงไหนได้อีกถ้าไปให้หน้าบ้านใครตอนนี้ทุกคนประชาชนในเขตเทศบาลได้รับความเดือดร้อนจากลิงขนาดไม่ให้อาหารยังได้รับความเดือดร้อนเลยแต่ถ้าไปให้อาหารตรงหน้าบ้านเขาคุณคิดว่าบ้านไหนเขาจะยอมนะพูดได้พูดเอาสนุกเอามันเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเพื่อผลประโยชน์อะไรผมไม่รู้นะว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แต่ถามว่าทำเพื่ออะไรอ่ะ ผมเลยแจ้งให้ทราบนะครับว่า ขอให้ยุติฮะ ลิงจะออกจากสงวนหรือไม่ออกจากสงวนก็แล้วแต่เขาอารมณ์อร่วยมาแล้ว ก็ขอให้เขาขับเคลื่อนต่อไปคุณอย่าไป ปั่นให้มันจนเกิด เหตุที่เขาจะสะดุดต่างๆคนลพบุรีเนี่ยลงความเห็นทำประชาคมทำประชาวิจารณ์เห็นดีด้วยในการจัดระเบียบลิงเอาลิงให้อยู่กับคนได้ในจำนวนที่เหมาะสม แล้วก็ที่อื่นก็เอาไป ให้กรมอุทยานดูแลแต่ส่วนหนึ่งเทศบาลจะดูแล ก็แจ้งให้รับทราบนะครับผมดำเนินการเต็มที่แล้วแต่ว่าถ้าถึงจับมาแล้วกรมอุทยานต้องรับช่วงต่อผมจะได้รับชุดใหม่เข้ามาแต่ถ้าชุดแรกผ่านไปชุด2เข้ามาชุด2ไว้นานไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าชุดแรกมาแล้วยังคาอยู่ที่ชุดแรกชุด2มันมาไม่ได้ เพราะนั้นก็ฝากไว้นะครับเรื่องงบประมาณอะไรผมไม่ค่อยห่วงนะครับผมคิดว่าผมดูแลได้แต่ตอนนี้โชคดีของคนลพบุรีแล้วถึงจะไม่ออกจากสงวนแต่เขายกเว้นระเบียบให้ ยกเว้นให้เป็นเคสเช่นจังหวัดลพบุรีนี่แหละนะส่วนเรื่องอย่างอื่นก็ต้องไปว่ากันเอาแต่ผมดูแลหนึ่งเรื่องความสะอาดและดูแลเรื่องลิงที่เขาได้รับมอบหมายมาเป็นส่วนที่ยกเว้นให้นะก็แจ้งไว้นะครับวอนนะครับอย่าไปขัดแข้งขัดขากันเลยช่วยชาวบ้านดีกว่านะครับ
อยากจะฝากเตือนอะไรกับคนที่ให้อาหารลิงไม่ตรงจุดไหมครับ
ก็คือณเวลานี้วันนั้นผมประชุมที่ศาลากลาง คนที่มาประชุมชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่า นายกพูดออกทีวีหลายครั้งแล้วจะจับปรับจับปรับจับปรับทำไมถึงไม่จับปรับเพราะลิงตอนนี้มันกัดเลอะเทอะเลยผมบอกต้องเข้าใจผมนะผมเป็นนักการเมือง คนต่างจังหวัดที่เขามาให้บางคนเขาไม่รู้เขาก็ให้โดยนั่นเขาเราก็ตักเตือนตักเตือนตักเตือนแท้ที่ใจจริงผมอยากจะปรับจะตายแล้วแต่ตอนนี้ที่ในเมื่อมีประชาชนออกมาพูดว่าต้องจับปรับต้องจับปรับเรื่องความสะอาดเรื่องลิงอะไรต่างๆผมเห็นดีด้วยแล้วผมทำตามพอรุ่งขึ้นผมก็จับไปลายละจับไปเลยลายหนึ่งไปให้ผมก็ให้ลูกน้องไปดักจับก็จับไปตอนนี้จับอย่างเดียวตามคำขอของผู้ได้รับความเดือดร้อนก็คือจับปรับจับปรับไปนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะเบาเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลิงย้ายออกไปส่วนหนึ่งผมเตรียมอาหารไว้ให้พร้อมแล้วเตรียมสถานที่เล่นของลิงไว้พร้อมห้อยเชือกนะห่วงยางมีสระน้ำมีบ่อน้ำมีน้ำกินรับรองว่าอยู่สุขสบายแน่นอนเนี่ยก็ขอร้องนะครับช่วยกันช่วยเหลือคนก่อนอย่าไปคำนึงถึงหนึ่งตัวเองสองคำนึงถึงลิงนะครับเพราะหลุมไม่ได้ทำร้ายลิงผมจัดระเบียบลิง
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ